จากที่เช้านี้มารับงานแปดไร่นะครับผมแปดไร่ นาดอน นาดอน นาดง สมโฮง ผมจำได้ว่ามีต้น ส้มมออยู่ หรือต้นสมอ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งโอ้ยพาไปดูนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นส้มมอ หรือสมอไทยเรา นะครับ จะมีแตนลามหรือเปล่า โอ้เขตนี้เนี่ยปกติผมสิมาใส่บ่วงเลย ใส่บ่วงหนูบางทีก็โดนกระแตนะครับ โดนไอ ตัว พังพร มีแถวนี้มีครับเพราะมันเป็น ป่าอ้อยเป็นนานนะว่าแล้ว อุ้ยรูสวยด้วย เสร็จเลย นี่นี่นี่เนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวบ่วงมาวางเลยตรงนี้แหละ สวยงามครับ รอยแหลนไอ้รอยวิ่งกำลังสวยเลยเนี่ยนะโอเค เดี๋ยวเสร็จผม นะครับ เรา จะมาดูต้นสมอเทศกันนะครับผม มาเบิงมาเบิง เอ้าไปใส่เหรอเขาตัดทิมป่ะ ฮะโอ้ยังยังยัง นี่ไงต้นนี้ผมนึกว่าไม่ใช่ ผมว่าแต่เขาตัดทิมมันโมแมนต่อ มีแต่ล่ามหมอเนาะหยานเด้ นี่ไงครับ นี่คือต้นสมอเทศ หรือส้มมอของเรา หรือเป็นต้นว่า ใช่หรือเปล่า ต้นสมอนั่นแหละ ต้นสมอนี่แหละนะครับผม รอยเข้ามาสอยอยู่ รอยเข้ามาสอยเอาลูกมันอยู่ ใบมันจะคล้ายๆ ต้นว่า หาลูกไม่เจอ เดี๋ยวดูก่อน ผมแนมไม่เห็น ผม ปกติมันต้องมีลูก นะครับโอ้นี่ไงลูกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวตีก่อนหน่อยหนึ่ง โอ้นี่เก็บเอาก็ได้ โอ้เก็บเอาก็ได้นี่นี่นี่ นี่คือสมอ โอ้ยเนี่ย ร่วงสองสามลูก ต้นใหญ่เนี่ย ต้นใหญ่นะครับต้นนี้ต้นใหญ่สมอ เนี่ยเนี่ยนี่ก็มีลูกแต่ ผมไม่สอยแล้วผมเก็บได้ กินเยอะไม่ได้เดี๋ยว จูดจัดจูดจัดนะครับ นี่นี่นี่ร่วงเต็มเลย ไม่ได้แนมแต่แรก ถ้าแนมแต่แรกก็จะเห็นแต่ว่าไม่ได้แนมลงดินไง ไม่ได้แนมข้างล่างนะครับ ก็เลยเออเก็บเอาหน่วยหล่นมันก็พอนะครับ ได้เยอะอยู่นะครับ ลูกสมอ สมอเทศ เดี๋ยวผมจะลองย่ำเบิ่งนะครับ ผมจะลองย่ำเบิ่ง จะลองกินเบิ่งนะ จะลองชิมดู ถ้ามีปลาน้อยสักหน่อยก็จะดี ลูกก็กำลังสวยๆนะครับ กรุณาฟังเสียง เอาลูกนี้แล้วกัน อือหืออือ อือ เป็นไง อร่อยไหมล่ะ อือหือน้ำลายแตก น้ำลายแตกปากเลยครับ อือหือขอบคุณครับผมขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกัน เดี๋ยวผมไปหา ไอ้น้ำพริกกินก่อน โอเคครับ